วันนี้ก็ได้นำข้อมูลดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ คือเคล็ดลับวิธีลดเหนียงใต้คางแบบง่ายๆนะคะ เหนียงได้ยินคำนี้แล้วมันบาดใจเหลือเกิน อยากถ่ายเซลฟี่ก็หามุมหลบเหนียงยากๆ ชีวิตลำบากแล้วทีนี้ทำยังไงดีนะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับวิธีลดเหนียงแบบง่ายๆนะคะ มีดังนี้คือ 1. เคี้ยวหมากฝรั่งช่วยลดเหนียงได้ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าการเคี้ยวช่วยลดเหนียงได้ เช่นเคี้ยวหมากฝรั่ง เคี้ยวปลาหมึกแห้ง ยิ่งเหนียวยิ่งดีนะคะ เพราะเป็นเหมือนการบริหารกล้ามเนื้อส่วนคางให้เหนียงได้ออกกำลังกายไปในตัว 2. ควบคุมอาหารยังไงก็สำคัญ ในเมื่อเหตุผลหลักที่ทำให้เหนียงมาอยู่บนใบหน้าเราก็คือ การกินตามใจปาก ดังนั้นต้องควบคุมอาหาร อะไรที่อ้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นของทอดของมัน ไขมันอย่างเนื้อสัตว์ติดมัน ของหวานน้ำตาลเยอะๆ ต้องงดไปเลยนะคะ แล้วหันมาเลือกทานผักผลไม้ ธัญพืช โปรตีน หรือของดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเพิ่มไปแทน บุฟเฟ่ต่างๆ ก็พักไปก่อนเลยนะคะ หากเราใจแข็งทำได้เช่นนี้ นอกจากเหนียงจะหายไปแล้ว ยังได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคืนมาด้วยนะคะ 3. การออกกำลังกาย แน่นอนว่าการลดความอ้วนที่เห็นผลที่สุดก็คือ การออกกำลังกาย ถ้าอยากเหนียงหายก็เช่นกัน เมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น ระบบเผาผลาญก็แย่ลง ถ้าเอาแต่กินไม่ลดเหนียงก็ตามมานะคะ ฉะนั้นอย่าละเลยการออกกำลังกายนะคะ เราต้องออกกำลังกายกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นบทความที่มีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และช่วยกดกระดิ่งกดติดตามให้หน้าด้วยนะคะ เพื่อรับข่าวสารที่ดีๆใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจและแรงกายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ